มา เลยไปหมดแล้วครับจังหวะนี้ เป็นรุ่งโรจน์แน่นอุดร ดวลกับศิวกร แล้วไปได้นะครับลุงโรจน์ หลบสามนะครับจังหวะนี้แล้วล้มลงไปผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับจังหวะนี้ แต่จากปากประตูครับลพบุรียูไนเต็ดครับณัฐสิทธิ์คำปาน ให้มาที่ ธรนง บอมยาวออกมาเลยครับ แต่ว่าไม่ถึงนนทพันธ์เป็นบอลของปากช่องอีกครั้งหนึ่งครับจักริด ให้มาทางซ้ายถึงทิพากรด้วยนะครับไม่ออก จังหวะนี้ทิพากรดึงผู้เล่นของลพบุรีไว้อยู่แล้วก็ให้มาในจังหวะนี้ แล้วก็ ไปเสียฟาวล์นะครับจังหวะนี้ของธาราเทพ แล้วเป็นอนบบริบูรณ์จตุพรครับที่มาเล่นลูกเซตพีซให้กับฝั่งของปากช่อง SCK ระยะนี้ เปิดได้ยิงได้ครับแต่ว่าถ้ายิงก็จะแคบหน่อยแล้วมาจุ่มจังหวะนี้หยอดไปมงสกัดไม่ได้ครับ เป็นสุวิทย์ทิพยาใหญ่ครับที่มงสกัดไม่ได้แล้วครับจังหวะนี้ จากการโฉบมงของผู้เล่นฝั่งปากช่อง SCK เตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับของปากช่อง SCK แล้วเปิดโด่งๆมาแล้วมันลอยมาที่เสาสอง แล้วก็เรียบร้อยเลยนะครับจังหวะนี้ เป็นจรัญผิวงามครับ ก็เป็น1-0แล้วครับ จาก ผู้เล่นของ ปากช่อง SCK ครับ เป็นจรัญผิวงามครับ ยิงให้ปากช่อง SCK นำไป1-0ครับ แล้ว มาที่ทิพกรครับจังหวะนี้ แล้วก็เป็นฟรีคิกของลพบุรียูไนเต็ดครับ ธารเทพให้มาที่ศิวกร มาที่นนทพันธ์แล้วมาที่พงษ์พิทักษ์ตบเข้ามา แต่ว่ามันล้ำหน้าไปก่อนแล้วครับจังหวะนี้